ส่วนใบหูเนี่ย ฝั่งนี้นะครับเนี่ยจะตั้งเฉียงไปนิดหนึ่ง แต่อีกฝั่งหนึ่งเฉียงเยอะเลยเห็นไหมครับเนี่ย เฉียงเยอะเลย
ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับพบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญหล่อโบราณ พระประจำวันของวัดสุทัศน์มาฝากเพื่อนๆนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์อุ้มบาทเป็นพระประจำวันพุธกลางวันนะครับ ท่านเจ้าคุณศรีสน วัดสุทัศน์สร้างไว้เมื่อปีพ.ศ. 2494 เป็นเนื้อทองผสมนะครับออกเหลืองอมเขียว พระองค์นี้ผมถือว่าเป็นพระที่พิเศษเลยนะครับ คือหล่อได้สวยมาก พิมพ์พระเนี่ย ติด คมชัดลึก ธรรมชาตินะครับ สวยมากๆหล่อออกมาได้ดีนะครับ หล่อออกมาได้ดี นะครับนี่อันนี้คือด้านหลัง นานๆจะเจอสักทีนึงนะครับที่พระที่หล่อออกมาได้สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ไม่ต้องแต่งตะไบเลย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูรายละเอียดของพิมพ์นี้นะครับแล้วก็ดูธรรมชาติ ว่าพระหล่อ ที่หล่อออกมาสวยเนี่ยเขาหล่ออย่างไรนะครับ ส่วนมากเนี่ยก็ที่เราพบเห็นเนี่ย จะหล่อออกมาแล้วแล้วก็มีการแต่งตะไบนะครับ แต่พระองค์นี้หล่อออกมาได้สวยมากๆช่างเลยไม่ได้แต่งตะไบนะครับ พิมพ์ปางอุ้มบาทนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน2พิมพ์นะครับ องค์ที่ผมนำมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูเนี่ยเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมเนี่ยเขาแยกกันตรงที่ตรงนี้นะครับเนี่ย มีผ้าจีวรเห็นไหมครับ อยู่ด้านหลัง พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยม แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับเนี่ยใบหน้าเนี่ยจะเอาเป็น ทรงลีนะครับ เม็ดประสกจะเป็นเม็ดเลย ส่วนใบหูเนี่ย ฝั่งนี้นะครับเนี่ยจะตั้งเฉียงไปนิดหนึ่ง แต่อีกฝั่งหนึ่งเฉียงเยอะเลยเห็นไหมครับเนี่ย เฉียงเยอะเลย หน้าอก จะกลมนะครับหน้าอกจะกลมใหญ่ วงแขนนะครับเนี่ย มือเนี่ยจะประสานกันเป็น มือขวาทับมือซ้ายนะครับมือขวาเนี่ยจะทับกับมือซ้าย ตรงนี้ก็เป็นบาท นะครับ แล้วก็มีผ้าสังกติ ลอดมาเลยเห็นไหมครับ ดูแขนเห็นไหมครับเนี่ยดูแขน ลักษณะการวางมือ พระจะเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มีฐานบัว จะมีเส้นคมเลยนะครับ จะมีเส้นคมเลย องค์นี้เนี่ยเห็นนิ้วเท้าเลยนะครับเนี่ย รอได้ลึกมากๆเลย เห็นเป็นนิ้วเท้าเลย ดูพื้นนะครับจะมีหมัดไฟ นี่ครับลักษณะนี้เนี่ยหมัดไฟ หมัดไฟเห็นไหมครับเนี่ย การหล่อโบราณจะมีหมัดไฟ อันนี้เส้นบังคับพิมพ์ หล่อออกมาได้สวยเลยนะครับเนี่ยหล่อได้ลึก ดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างของพระ ลักษณะ การหล่อพระ หล่อได้สวยมากนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่า ด้านหน้าเนี่ยจะเล็กกว่าด้านหลังเห็นไหมครับ จะเฉียงออกบล็อกหน้าจะเล็กกว่าบล็อกหลัง เนื้อจะออกเหลืองอมเขียวนะครับ เป็นผ้าหล่อโบราณออกเหลืองอมเขียว ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังเนี่ย ก็จะไม่เรียบนะครับ ก็จะเป็นคลื่นๆ เป็นธรรมชาติของพระหล่อนะครับ ลักษณะเส้นแบบนี้นะครับเนี่ยอยู่ในพระหล่อเนี่ยจะทำให้พระดูง่ายมาก พอพระหล่อออกมาสวยแบบนี้เนี่ยช่างก็ เลยไม่ได้แต่งนะครับ บล็อกหลังเห็นไหมครับบล็อกหลังก็จะใหญ่กว่าบล็อกหน้า ดูธรรมชาตินะครับ พระหล่อมาได้สวยมาก นี่นะครับพระเนี่ย หล่อโบราณจะเข้าช่อเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้คือช่อ ช่อนี่หักเลยนะครับเนี่ยหักจากช่อมาเลย พอสวยแล้วก็เลยไม่ต้องแต่ง เพื่อนๆเจอพระแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆค่อยๆไล่ ธรรมชาติพระหล่อ นะครับผิวพรรณพระพิมพ์ถูก ผิวถูกธรรมชาติการหล่อถูกนะครับ พระทำให้พระแท้ดูง่าย ส่วนองค์ที่หล่อออกมาแล้วมีขี้สลากหรือไม่เรียบร้อยเนี่ย ช่างก็จะแต่งรอยตะไบแล้วก็ได้ดูรอยตะไบอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ส่วนองค์นี้เนี่ยหล่อออกมาได้สวย ก็เลยไม่มีรอยตะไบนะครับ ให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ ใครที่เป็นแล้วนะครับก็ถือว่า ได้ทบทวนคนที่ยังไม่เป็นก็ถือว่า ได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ นานๆจะเจอพระที่หล่อออกมาสวยแล้วก็ไม่ได้แต่งนะครับ ถ้าเราไม่แม่นพิมพ์เราไม่แม่นธรรมชาติเนี่ย เราจะพลาดนะครับ ถ้าเราแม่นพิมพ์แม่นธรรมชาตินะครับ ดูเนื้อได้ ดูวิธีการช่อเข้า นะครับในช่อเข้าแบบนี้ ทำให้เราตัดสินใจในการ เช่าหาได้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับมีความสุขในการศึกษาแล้วก็ สะสมพระเครื่องนะครับ ค่อยพบกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ